Silver ครับปลาเก๋าครับร้อยกรัม
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ เกี่ยวกับเหยื่อจิ๊ก ของ T-Surf ที่ ออกแบบมานะครับ ว่า แต่ละตัวมีชื่อเรียกอะไร action เป็นยังไง นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนๆเห็นหลายๆท่านนะครับ มี ข้อสอบถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ ต้องการจะดูรุ่นไหนอะไรหยิบให้ชมได้นะครับ มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ เริ่มจากรุ่นแรกที่เรา ออกแบบมาครั้งแรกเลย ก็คือจะเป็นรุ่น เรนโบว์นะครับ เหยื่อ แปดรุ่นที่เราออกมานี่ จะเป็นรูปร่างปลาซะทั้งหมดเลยนะครับ ตัว เรนโบว์เนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นเหยื่อ slow jig นะครับ เวลาลงก็จะ ลักษณะล่อนลงพลิกตัวลงนะครับ เราทิ้งปุ๊บทิกจะพลิกตัวลงลักษณะแบบนี้นะครับ พลิกซ้ายขวาลงนะครับ สำหรับเรนโบว์เนี่ยมี ขนาดก็คือห้าสิบกรัมและร้อยกรัมทำออกมาเพื่อเป็นตัวรุ่นทดลองครั้งแรกนะครับสองไซส์นะครับ มีทั้งหมดห้าสีนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวปลาเก๋านะครับ ปลาเก๋าก็เป็นเหยื่อ slow jig เหมือนกัน นะครับ ปลาเก๋าก็เป็นเหยื่อ slow jig นะครับ เวลาลงก็มีลักษณะ ล่อนลงพลิกตัวลงเป็นเหยื่อ slow เหมือนกันนะครับ เหยื่อไม่เกิน นะครับไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนี่ก็สามารถจะ speed ได้ สับเขาได้สับจิกเคาะพื้นอะไรได้เหมือนกันหมดนะครับสำหรับเหยื่อ เรนโบว์และ ปลาเก๋านะครับ ซึ่งเป็น slow พันธุ์แท้นะครับล่อนมี action ล่อนลงพลิกตัวลงนะครับ เป็นรูปร่างเป็นเป็นปลาเลยมีห้าสีเหมือนกันนะครับห้าสีก็คือจะมีเป็น สีชมพูสีฟ้าขาวหัวแดงเขียว นะครับ เหยื่อปลาเก๋านี่เป็นเหยื่อ slow แต่ว่าสามารถนำมาเคาะ พื้นได้ผมก็เล่นอยู่หลายครั้งนะครับเวลาลงก็พลิกตัวลงนะครับมีห้าสิบกรัมร้อยกรัมร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็หกร้อยห้าสิบกรัมนะครับสำหรับ รุ่นปลาเก๋านี่ เอาไป slow เก๋าถ่านสีทองได้เลยนะครับ เก๋ามา speed ได้ครับใช่ครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับว่าวันนี้พอดีในเพจมี มานำเสนอเรื่อง ของ เหยื่อ jig ของค่ายทีเซิร์ฟนะครับให้ได้ชมกันนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับตัวแรกก็คือเป็น rainbow นะครับ นะครับอย่าลืมเพื่อนๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับก็ฝาก กดแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ นะครับตัวที่สองก็เป็นปลาเก๋าซึ่งสองตัวนี้เป็นเหยื่อ slow jig นะครับ สามารถเคาะ speed ได้เคาะได้ speed ได้ในน้ำหนักที่เราพอจะ เจอไหวก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกำลังสวยนะครับ ออกแบบมาสามรุ่นแรกก็คือจะเป็น รุ่นที่สามก็คือเป็นอินทรี อันนี้เป็นเหยื่อ cast อินทรีโดยตรงเลย นะครับ เป็นเหยื่อ cast โดยตรง นะครับ ทรง ถ้าเกิดอาจะเรียกแบบสมัยก่อนก็คือจะเรียกเป็นทรง speed jig ก็ได้ครับเพราะว่าลักษณะทรงตัวจะยาวนะครับเรียวยาว นะครับ เรียวยาว สามารถ cast ได้ jig ได้นะครับ มีห้าสีเช่นกันนะครับ นะครับ ยังไงก็เข้ามาก็ฝากกดแชร์นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับส่วนตัวนี้ เป็นเหยื่อ speed นะครับลงเนี่ยด้านหัวจะหนักกว่านิดนึงนะครับเวลาเราเกี่ยวหัวก็จะพยายามดึงหัวลง แต่ก็มีแอคอยู่นะครับก็คือร่อนนิดๆนะครับเนื่องจากว่าสังเกตด้านลำตัวนะครับ ผมได้ออกแบบมาให้ด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับด้านซ้ายของเหยื่อทุกตัวเนี่ยจะเป็น พื้นที่ที่นูนน้อยกว่า ทางด้านขวา ด้านขวาจะนูนกว่านะครับ ซึ่งเวลาลงก็จะเอาด้านที่หนักกว่าลงเสมอ นะครับ ลักษณะของตัวเหยื่อการลงก็จะคือหัวลงแล้วก็ร่อนร่อนนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มากพอทรงเรียวยาวตามสไตล์ของ speed jig นะครับ นะครับ ก็ รุ่นที่สี่ที่ออกแบบมาก็คือเป็น ปลาหมึกครับปลาหมึก ปลาหมึก นะครับ ปลาหมึก รุ่นที่สี่ ปลาหมึกนี่ก็จะมี หลายไซส์ขึ้นมาเยอะอีกนิดนึงนะครับ ก็คือสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยแล้วก็ร้อยยี่ครับ ปลาหมึกเนี่ยออกแบบให้ลงน้ำเร็วมากสำหรับสายเคาะโดยตรงเลย ก็คือเวลาเกี่ยวเราจะเกี่ยวที่ตูด นะครับ เวลาลงน้ำปุ๊บเอาหนวดลงนะครับ ดิ่งเร็วมากสังเกตลำตัวก็คือด้านข้าง นะครับ ด้านข้างก็หัวจะหนากว่าเห็นไหมครับจะลงเร็ว เวลาลำตัวไม่ยาวมากนักเวลาเจิกจะดิ้นดีนะครับจะดิ้นดี นะครับแต่ลงน้ำเรื่องแม่นหมายนี่ แม่นที่สุดนะครับลงดิ่งเลย ปลาหมึกนี่หลายๆคนชอบนะครับ ก็มีตั้งแต่สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบกรัมเลยครับมี ห้าสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ มีห้าสีให้เลือก ก็คือเขียวชมพูทอง ขาวหัวแดงฟ้านะครับ นี่ครับ สำหรับปลาหมึกนะครับ ก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาก็ฝากสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์เพจนิดนึงครับจะได้มี เพื่อนๆได้เห็นบ้างนะครับฝากฝากด้วยขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นปลาหมึกนะครับ ตัวถัดไปนะครับที่ ออกแบบมา เป็นแบบที่ห้าก็คือทูน่า นะครับ ทูน่านี่เป็นเหยื่อกึ่ง slow นะครับเหยื่อกึ่ง slow ตัวลักษณะจะออกเป็นแบนนิดนึงนะครับ กึ่ง slow หมายถึงลงน้ำเร็วกว่าเหยื่อ slow หน่อยนึงคือเอาหัวดิ่งลงลักษณะหัวจะหนา หนาหนักกว่า นะครับก็จะหัวดิ่งลงนะครับ ลงน้ำเร็วกว่าแต่ก็มี action ล่อน คล้ายๆ slow เหมือนกัน สังเกตตัวเหยื่อนะครับด้านซ้ายจะบางเช่นกันแล้วก็ด้านขวา จะนูนกว่านะครับสังเกต นะครับ ก็คือจะเอาทางด้านขวาลงแล้วก็ล่อน มี action ครับตัวนี้ก็เป็นเหยื่อ เคาะได้ jig ได้ cast ได้นะครับ เป็นเหยื่อที่ น่าใช้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งหยิบใช้บ่อยเพราะว่าสามารถเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ สำหรับทูน่าก็มี สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ กรัมนะครับ ไซส์อื่นยังไม่ได้ทำตัวนี้มีแค่สามไซส์ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ขายดี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาวหัวแดงนะครับสีเงินฟอยล์หัวแดงก็เป็นฟอยล์ตัวทูน่าที่จะเป็นฟอยล์เหลือบรุ้งนะครับ เป็นฟอยล์เหลือบรุ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่ห้านะครับ แบบที่หกที่ออกมาก็กำลังฮือฮาตอนนี้เลยก็คือเป็นหัวอ่อนนะครับ หัวอ่อนหัวอ่อนนี่เรา ออกแบบมา เป็นเหยื่อที่ เหมือนลูกปลาจริงๆครับเหมือนปลากระตักเหมือนปลาหัวอ่อนจริงๆเลยนะครับใส่เกล็ดเข้าไปนี่ นะครับ เหยื่อของผมนี่แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับมีมิติค่อนข้างมากมิติค่อนข้างมากหมายถึงว่าเหยื่อไม่ได้รูปทรงแบนๆ เหมือนเหยื่อ ทั่วๆไปก็คือจะมีความนูนเวลาถ่ายภาพบอกตรงๆเลยว่าถ่ายรูปออกมาไม่สวยเนื่องจากว่าเหยื่อเราทรงนูนจะมีมุมกล้องถ้าเกิดเราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับเราจะเห็นเห็นฟอยล์ รอบด้านทุกตัวเลยทุกมุมมองเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าทางด้านไหน เราก็จะเห็นฟอยล์เงา นะครับ นะครับด้านข้างด้านฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับเราจะมีเหลือบให้เห็นทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ท้องขึ้นไปเลยนะครับ สังเกต ทุกตัวจะแบบนี้นะครับ ยิ่งตัวนี้ใส่ลายเกล็ดเข้าไปนี่โอ้โหทำให้ ปลากินดีมากครับผมไม่เคาะกุเลาแคสอินซี กัดดีมากครับ ปลาส่วนใหญ่นี่คิดว่า เป็นปลาเหยื่อกันเลยทีเดียว กัดดีมากๆก็จะเป็นสีชมพูสีฟ้าขาวหัวแดงครับ สีทองในช่วงน้ำน้ำใสๆแดดอ่อนๆสีทองก็ดีนะครับตัวนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่ ฮิตฮิตเลยนะครับลูกค้ากำลังออเดอร์มาพอสมควร ถามหาไซส์ใหญ่ๆกันด้วยซ้ำซึ่งซึ่งผมยังไม่ได้ผลิตเลยนะครับซึ่งเป็นตอนนี้ที่ผลิตออกมาก็จะมีเป็น หกสิบแปดสิบ กรัม สองไซส์เองนะครับ เพราะว่าเราออกมาหลายรุ่นมากทำไซส์เยอะๆนี่ สต็อกไม่ไหวนะครับต้องพยายามค่อยๆเพิ่ม นิดนึงครับเนื่องจากภาวะของโควิดช่วงนี้ด้วยแล้วก็เหยื่อ ออกมากันล้นตลาดมากแต่ผมก็ออกแบบมาหลายๆรุ่นเพื่อที่จะเป็น แล้วแต่ ถ้านักตกปลาจะชอบเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นหัวอ่อนนะครับจะเหมือนเหมือนลูกปลาจริงๆมากๆนะครับ เหยื่อตัวนี้ก็เป็นเหยื่อตัวที่หกที่เราออกแบบมานะครับ ต่อไปมาดูตัวที่เจ็ดกันตัวนี้ก็เปลี่ยนฟอยล์ใหม่นะครับเป็น ปลากระโทงนะครับ สังเกตฟอยล์ นะครับเป็นใช้ฟอยล์ตัวนี้ลงตัวดีมากสวยครับสวยงามแล้วก็ แวววาวดีนะครับ วันก่อนผมไป สุรินทร์มา ก่อนถึงเกาะสุรินทร์โอ้โหจิกบากอง ลงไปกัดวิ่งนะครับ สายระเบิดไปเลยเอาไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ วันนั้นผมลงสีชมพูนะครับ ดูลายฟอยล์นะครับลายฟอยล์เลอะเหยื่อผมมันค่อนข้างมีมิติครับมีส่วนโค้งค่อนข้างเยอะครับ ฟอยล์จะเห็นทุกๆมุมมอง นะครับ นะครับพลิกไปก็เห็นฟอยล์เหลือบไปเรื่อยนะครับ มันจะเปลี่ยนไปทุกมุมเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สังเกตให้ดีครับครับซึ่ง เหยื่อบางตัวเนี่ย ถ้าเกิดเป็นทรงแบนๆนะครับก็จะเห็นอยู่มุมเดียว หน้าแบนหน้าเดียวเลยครับ นี่ก็เป็นกระทงก็จะเป็นเหยื่อมีห้าสีเหมือนกันนะครับเป็นตอนนี้ที่ทำออกมาก็มีเป็นหกสิบและก็แปดสิบกรัมสองไซส์เช่นกันครับเป็นไซส์ทดลองตลาดอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ลงน้ำเร็ว นะครับ ให้พี่เอกับไต่ต้นไว้ลองใช้บอกโอ้โหไอ้มงกัดกระจายเลยครับวิ่งเข้าซังเอากันแล้วสายระเบิดเลยผมต้อง ส่งไปให้ใหม่นะครับลองขอมานะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวที่แปดนะครับเป็นตัวนี้เป็นเหยื่อที่ลงน้ำเร็วเช่นกันนะครับเป็นเหยื่ออิโตมอนนะครับแบบที่แปด ที่เลือกใช้ฟอยล์ลายนี้ก็คือ ค่อนข้างค่อนข้างลงตัวกับรูปแบบ ของตัวตัวเหยื่อตัวปลาอิโต้จริงๆเลยนะครับ ที่ผมเอามาโชว์นี่ก็คือเป็นสี ท้องทองสีหลังเขียว ปกติสีเขียวผมจะไม่พ่นท้องทองแต่ว่าตัวอิโต้นี่ไม่ได้เลยครับเพราะว่า เป็นสีที่แบบ ลงตัวกับ ปลาอิโต้มากๆนะครับ นะครับสังเกตสังเกตว่า เหยื่อจะมีมิตินะครับ จะมีจะเหลือบ ให้เห็น ทุกๆมุมเลยนะครับ ทุกๆมุม ทั้งสองข้างนะครับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มี หกสิบแปดสิบ กรัมเช่นเดียวกันนะครับเพิ่งจะเทสออกมานะครับมีปากอ้าๆด้วยครับ <laughs> ตัวนี้แนะนำเลยนะครับถ้าจะให้ลงเร็วๆนี่เกี่ยวที่ตูดนี่ดิ่งลงมากครับคล้ายๆเหมือนเหมือนปลาหมึกเลยนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ ลงน้ำเร็วมากนะครับมีห้าสีเช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดแปดแบบเราก็มีอยู่ตามนี้นะครับ เริ่มจาก นี่นะครับ เรนโบว์นะครับ ปลาเก๋า นะครับแบบที่สอง อินทรีนะครับ ปลาหมึก นะครับ ทูน่า นะครับ หัวอ่อน กระทงนะครับ และอิโตมอนสุดท้ายครับ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่แวะเข้ามา ชมนะครับ ก็ผมพยายามออกเทสเหยื่อแล้วก็ นำผลงาน มาให้ท่านชมอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม เพจกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับมีโอกาสก็จะแวะมาเอาผลงานมาให้ชมอีกบ่อยๆนะครับ
โอ้โห สวยงามครับโฉมตัวนี้